เบิ่งยายน้ำสิพาเก็บเห็ดปวก มื้อนี้ยายน้ำเพิ่นมาพ้อเห็ดปวก เพิ่นก็มาตั้งกล้องเก็บ มันกำลังออก กำลังบาน ยุงก็หลายหลาย โอ้ย ยายน้ำบ่หาเสียมหาหยังเด้อ ดึงเอาเลย โอ้ย ยุงหลายแฮง ตาย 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 บ่ค่อยเข้าป่าดอก กำลังมามื้อนี้ล่ะ ย้านกล้องมาบ่ฮอดแน่นี่แหม โอ้ย ยุง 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 ยุงกัด ขี้แนวใส่เพิ่น กระสอบ โอ้ย โอ้ย จะแม่นยุงหาม ยุงหามยายน้ำเด้อบัดเด้อ สองมือ สองมือ ดอกบ่ใหญ่ดอก ดอกบ่งามดอก อันผัวยายน้ำล่ะเพิ่นมาเห็น เพิ่นก็เลยเมือ ยายน้ำก็เลยมา ว่าเพิ่นนั่นบ่ให้มาดอก ของมา สิมาเฮ็ดแบบนี้ล่ะ ให้พวกทหารเบิ่งเนาะ โอ้ย พุ้น ดอกเห็ดยาย อึ๊บ โอ้ย จะแม่นยุงกัด ยุงหลาย โอ้ย อวยมาทางพี้ อวยกล้องมาพี้ อยู่ทางนั้นละ นี่ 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 นี่ล่ะชีวิตเฮ็ดผู้เดียวเนาะ บ่คือหลายคนเด้ เฮ็ดได้ส่ำนี้ล่ะผู้เดียวก็ได้ บ้านยายเอิ้นเห็ดปวกจิก คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะ จะแม่นอันยายเฮ็ดทุกข์เฮ็ดยาก เฮ็ดนำคลิปน่ะ มันเฮ็ดผู้เดียว อันจั่งเบิ่งยายใหม่เด้อ ยายสิเก็บได้หลายๆ สิเอาให้เบิ่ง